สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวสำหรับในไลฟ์นี้นะเนจะชวนทุกคนนะแอบมาดูคุณอาทานสารสกัด แล้วเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้อ่าเขาเรียกว่าได้ประโยชน์และองค์ความรู้ไปด้วย เพราะมีหลายท่านที่ซื้อสารสกัดที่ร้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินตอนไหนจะกินก่อนจะกินหลังจะกินยังไงนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าจะกินไปทำไมสารสกัดมีเพื่อนคุณอาหลายๆคนเนาะ ที่ ไม่ใช้สารสกัดแล้วก็ป่วยเยอะนะทุกคน อ่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้มีเรื่องกินกิน กินกินกันกันมาคุยกันด้วยเดี๋ยวจะก่อนก่อนอื่นกินก่อนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวขอเช็คอันนี้ก่อนขอเช็ค ว่าทำไมไม่มีใครดูเราเลย
อืม
<laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอเคอ๋อพอพูดถึงเรื่องสารสกัดเลยไม่มีใครดูเลยไม่เป็นไรนะ อ่าไม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับแทนอ่าเดี๋ยวป้าชงอันนี้ไปก่อนชงเกลือดำมะนาวกินไปก่อนนะคะ ค่าส่งเท่าไหร่หรือว่านี่เราจะได้
วันนี้มีเรื่องกินกินมาคุยกัน พอสมควร ก่อนอื่นมะนาวเกลือดำก่อน
สแกนตรงไหน
อืม
หนึ่งสองเก้า อ่าต่อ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 ทุกคน
โอเคอยู่ไหมมีใครมาอย่างทักกันเข้ามาหน่อยมาแล้วนะจ๊ะ
มีมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเนจะให้ความรู้ทุกคนด้วยเพราะว่ามีหลายๆท่านที่ไม่รู้ว่าจะทานสารสกัดไปทำไมและบางคนก็กลัวสารสกัดนะ กลัวเพราะเข้าใจว่ามันเป็นแคปซูลมันเหมือนยาเนาะ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดมากเลยค่ะได้ยินเสียงเนไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ยินเสียงคุณเนะ คุณอาเอาไมค์ไป
อ้าวก็ก็
อ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้คุณอาทานให้ดูก่อนแล้วกัน
<laughs> เอาเอาเอา
อ่าคุณอาทานตอนนี้คุณอาก็จะกินเกลือดำก่อนเพราะว่า
ก่อนก่อน ก่อนอื่นก็คือพระเอกเกลือดำมะนาวแล้วผสมน้ำนิดหน่อย
เพราะว่าด้วยความที่
เดี๋ยวคอยฟังเสียงนะฮะ
เออ <laughs> อยากเสียงดี เสียงคุณอาเป็นไง
หืม
ชัดไหมไม่เดี๋ยวจะเช็คเสียง แป๊บนึงนะ
โอเค แม่มันชุ่มคอจริง
อ่ะชัดและชัดและ
อืม
ทีนี้อาจจะพูดถึงเรื่องการทานสารสกัดของคุณอาซึ่งหลายๆท่านเนี่ย ที่ซื้อสารสกัดที่ร้านแล้วก็จะถามว่าตัวไหนกินก่อนกินหลัง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ร่างกายของเราอ่ะเราเราสามารถจะ คือคือแนวทางของเนะนะ ถ้าเราสามารถทำได้ดีที่สุดเราเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราทำไม่ได้เราทำสิ่งที่เราทำได้คำว่าทำสิ่งที่ทำได้ก็คือว่า คือให้ได้กินนะคะอาจจะกินแต่คุณอาเนี่ยเขาจะสะดวกหลังอาหารแต่จริงๆเนะตื่นมาเนี่ยคุณอาเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนปกติเนะตื่นมาเนี่ยเนะจะทานเบต้ากลูแคนท้องว่างก่อนเลยห้าแคปซูลอาของคุณอาคุณอาทานกี่แคปซูลคะ
สอง
เหตุผลที่ทานสองเพราะ
ทานสองเพราะ เรา
ไม่มีเหตุผลนะเดี๋ยวนี้จะตอบให้
มาอืม มัน
คือคุณอาเนี่ยเขาอยู่ในบริบทที่เขาไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเขาคิดอย่างนี้แต่ไม่ผิดนะทุกคนเพราะว่าสองแคปซูลเนี่ยสำหรับระดับของการป้องกันป้องกันโรคเบต้ากลูแคนเป็นสารอาหารที่ป้องกันการเกิดเซลล์เพี้ยนเซลล์ผิดปกติเซลล์กลายพันธุ์เพราะคนที่สุขภาพแข็งแรงเป็นนักกีฬาไม่ใช่ว่าไม่เป็นมะเร็งนะเพราะบางทีมันเครียดใช้ร่างกายเกิน ขาดสารอาหารแบบเนี้ยโอกาสที่จะเกิดการผิดพลาดมันมีได้คุณอาก็กันเหนียวอ่ะเบต้ากลูแคนสองแคปซูล
ผ่านไป
ผ่านไปในฮอทอน
ตอนนี้มาที่ฮอทอนฮอทอนก็สอง
ฮอทอน
สูตรสูตรผมเองฮะเกี่ยวมันแต่ก่อนผมทานหนึ่งเม็ดนะ
อ่า อ่าเมื่อก่อนคุณอาทานหนึ่งเม็ดเพิ่มมาเป็นสอง
แล้วแล้วตอน ทีนี้ เป็นสองเพราะว่า มันมันมีเหตุการณ์ที่ บางคนเนี่ยคิดว่าแข็งแรงแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะแต่ภายนอกแต่ภายในมันมันเสียหายเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดเนี่ย โรคหลอดเลือดอุดตันอะไรเนี่ยผมก็กระทุ้งมันด้วย
เพื่อนคุณอาที่เป็นหมอเนี่ยเป็นโรคหัวใจเยอะนะทุกคน
ตัวเนี้ย ใช่ใช่ใช่
ไปทำบายพาสไปเปลี่ยนหัวใจ
อืม
แล้วก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้นแล้วบางคนก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วบางคนก็อยู่แล้วก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้อยู่แบบที่สามารถวิ่งได้ว่ายน้ำได้แบบคุณอาเนาะซึ่งอันเนี้ย
อืม
เนยยอมรับว่าเนยเชื่อมั่นในสารสกัดนะคะเพราะว่าสารสกัดทุกตัวผ่านงานวิจัยมาแล้วว่าสามารถช่วยลด เส้นทางของการเกิดโรคลดได้ยังไงลดเพราะว่าเขาเป็นการสกัดจาก สมุนไพรจากพืชเนาะที่สกัดแบบบริสุทธิ์ค่ะเราใช้แทนการที่เราไปกินสารเคมีเนาะแล้วออกฤทธิ์ให้เหมือนระดับที่เห็นผลลัพธ์ที่เรารู้สึกได้อันนี้คือฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่คุณอากินไปเนี่ยโดยปกติ เขาจะไปงานวิจัยนะคะเขาจะไปช่วยฟื้นฟูหลอดเลือดท่อเลือดเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ลดไขมันตัว แอล ดี แอล ไซส์เล็ก
อืม
ที่จะทำให้ก่อเขาเรียกว่าปัญหาหลอดเลือดอุดตันซึ่งตรงเนี้ยอันนี้คือกินเพื่อ activate ตรงนี้นะทุกคน
อืม
นะคะ คุณสุวรรณีบอกติดตามมาสามปีขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณกิตติยาสวัสดีนะคะอ่าต่อไป
เมื่อเดี๋ยว
อ่า
เมื่อเร็วๆเนี่ย
อืม
ถ้าเพื่อนผมอ่ะมันเชื่อผมนะมันคงไม่ติดเตียง
เออ
นี่เพิ่งมาติดเตียงได้ถามข่าวดู นะ เขาเขาค้าพลอยก็เป็นเศรษฐีพลอยใช้ใช้ชีวิตเปลืองมากฮะตามภาษาคนรวยฮะ ไปไปมาเนี่ยตอนตอนท้ายมาใช้ไปใช้มาเพลิน เพลินเงินหายไปไหนก็ไม่รู้ไปไปมาติดเตียงแล้ว นะฮะเพราะ ผมผมบอกเขาว่าเขาใช้ชีวิตอย่างประมาทนะ ปรากฏว่าเส้นโลหิตในสมองไปโลหิตฝอยไปปริแตกตรงที่สมอง แล้วก็ติดเตียงเป็นเป็นอัมพาต
คนเป็นภูมิแพ้หอบหืดทานได้โดยตรงเลยคือตัวเบต้ากลูแคนอันเนี้ย ทุกโรคทานได้หมดเลยเบต้ากลูแคนเป็นสารสกัดเบื้องต้นที่เป็นสารอาหารที่แบบเป็นยืนพื้นที่แบบ ทุกโรคทุกคนสามารถทานได้ เบต้ากลูแคนนะคะ แต่จริงๆแล้วหอบหืดเนี่ยถามว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ไปเกี่ยวข้องอะไร ในตัวฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยเกี่ยวข้องในเรื่องของคนที่เป็นหอบเป็นหืด เพราะเขาไปช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดท่อเลือด มีการไหลเวียนที่สะดวกเดินสะดวกค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดถึง เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน นิดนึงอ่ะทานวันละกี่แคปซูลคะ
ก็อย่างละสองเหมือนกัน
อย่างละสองอ่ะกินเลยค่ะกิน
เช้าสองเย็นสองอ่ะ
แต่ก่อนนั้นกินแค่หนึ่งแคปซูลนะคุณอาเนี่ยทุกคน
ใช่ <coughs> ตอนตอนตอนหลังมาเห็นว่ามันดี
แล้วค่อยๆขยับขึ้น เห็นว่ามันดี
คือตัวนี้นะ สำหรับสารสกัด นวัตกรรมใหม่พวกนี้นะ กินเกินไม่เป็นไรนะฮะเป็นอยู่อย่างเดียวคือเปลือง
เปลืองเงินค่ะ
เปลืองเงิน แล้วก็ปรับปรับจูนให้เข้ากับสถานะของมันว่า ร่างกายของเราเนี่ย มัน พร้อมที่จะทานเท่าไหร่ตัวนี้ก็แต่ว่ากินเกินไม่เป็นไร
อ่า อ่า เดี๋ยวนี้อธิบายเรื่องนี้นิดนึง
กินอืม
แต่เดี๋ยวขอบอกก่อนว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน คือเทคโนโลยีในการไปเปิดสวิตช์ยีนไมโตคอนเดรียนะทุกคน ที่บางคนเนี่ยไมโตคอนเดรียเสื่อม บางคนมีมาน้อยจากการที่แม่ถ่ายทอดมาให้น้อย บกพร่อง บางคนที่เป็นเลือดจาง โลหิตจาง ทาลัสซีเมียพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรงค่ะ ยีนไมโตคอนเดรียเนี่ยจะเสื่อมสภาพบกพร่องมาระดับยีนเนาะ เช่นเดียวกับตัว เอ็น อาร์ เอฟ วัน เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยจะเป็น เทคโนโลยีที่ไปเปิดสวิตช์การทำงานของการดีท็อกตับ เปิดสวิตช์การทำงานของการที่
อืม
เอนไซม์ เอส โอ ดี จะลุกขึ้นมาทำงาน ซึ่งทั้งหมด เอนไซม์ที่เนพูดไปมันมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว เทคโนโลยีคือการที่ปลุกมันขึ้นมาทำให้ มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมที่เป็น ไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรนะคะ แต่ทีเนี้ยคนที่บกพร่องเยอะ กระบวนการในการปลุกปลุกขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนาะ เพราะ
ปลูกพลังของมันฮะ
อ่าปลุกพลังอาจจะต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งอันนี้มันคือการใช้เทคโนโลยีในการปลุกขึ้นมา แล้วเทคโนโลยีตัวนี้อย่างที่คุณอาบอกว่าเวลากินเนี่ยมันต้องดูตามสภาพร่างกาย เพราะว่า เราต้องเป็นหมอให้กับตัวเองเนาะ เราเราต้องเรียนรู้ว่าระดับของร่างกายความบกพร่องของเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีได้แค่ไหน เพราะว่าตัวเทคโนโลยีนี้เปรียบให้เขาเหมือนหมอเลยนะทุกคน เพราะเขาจะเข้าไปทำให้เกิดกระบวนการ Keep One Nerve Two คำว่า Keep One Nerve Two คือกระบวนการในการตรวจจับความผิดปกติ เพื่อที่จะเอามาแก้ไขอ่ะ ซึ่งระดับของการตรวจจับในนี้มันเป็นระดับของเซลล์ที่มองด้วยตาไม่เห็นและเครื่องมือบางอย่างตรวจสอบไม่เจอ ยกตัวอย่างเช่นเวลาหัวใจเราเต้นผิดจังหวะ บางทีเราไปตรวจด้วยเครื่องมือ เครื่องมือตรวจไม่เจอนะคะ แต่ความผิดปกติในร่างกายเราจะรู้สึกของเรา และเทคโนโลยีจะทำงานระดับนั้นนะคะ ระดับที่ตามองไม่เห็นแต่เราจะรู้สึกอยู่ในลึกๆว่า เอ้ยทำไมวันนี้เรารู้สึกเพลีย รู้สึกเหนื่อย เป็นนู่นเป็นนี่ อาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายคือมันเกิดจากภาวะที่เขาเรียกว่าเสียสมดุลเนาะเทคโนโลยีหรือสารสกัดทุกชนิด ไปทำให้เกิดระบบการทำงานที่สมดุลของร่างกายค่ะสมดุลของร่างกายคือสมดุลที่พิษไม่มากเกินสมดุลที่เกิดสารต้านพิษหรือสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระในที่นี้ในร่างกายมนุษย์เรามีเอนไซม์ เอส โอ ดี ที่ทำงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอเราถูกแทรกแซงด้วยยาด้วยเคมีด้วยพฤติกรรมด้วยวิถีชีวิต มันทำให้กระบวนการนี้ลดการทำงานลงค่ะ เทคโนโลยีคือตัวที่จะไปช่วยกระตุ้นให้กลไกทั้งหมดของร่างกายฟื้นคืนสภาพซึ่งพอหลังจากที่คุณอาใช้มากี่ปีแล้วนะ
สามปี
สามปีสิ่งที่ปรากฏขึ้นอันนี้อันนี้เนี่ยยอมรับเลยเนาะเพราะว่ามันมีหลายจุดที่ทำให้คุณอาเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปนะอย่างเช่นการอารมณ์อารมณ์ที่เคยหงุดหงิดจะไม่ค่อยหงุดหงิดการขับรถจะมีสติสัมปชัญญะการพูดการเรียบเรียงคำความจดจำอะไรพวกนี้และที่เด่นชัดเลยคือการไม่เหนื่อยไม่เพลียเพราะว่าคุณอาจะช่วยตัดหญ้าช่วยยกของช่วยอะไรคุณอาจะแบบเหมือน แล้วอีกอันนึงคืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของผู้ชายนะผู้ชายก็อาจจะ คือไอ้เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะสมรรถภาพทางเพศเนี่ยพูดตรงๆคือเขาฟื้นคืนทุกระบบแต่เราไม่ได้มาเน้นว่าให้ทุกคนต้องมามีอะไรทางเพศนะแต่ในหมายถึงว่าเมื่อกลไกของการทำงานของระบบ automatic เนี่ยฟื้นคืนสภาพ
มันก็จะปรับจูนเข้ามาโดยอัตโนมัติ
เขา อ่า มันก็จะกระตุ้นให้ทุกอย่างฟื้นทั้งระบบมี
มันบ่งบอกถึงสุขภาพดีขึ้นอย่างแท้จริงด้วย
สุขภาพดีค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเอามาใช้เรื่องนี้ก็ได้เวลาที่อารมณ์เราแจ่มใสเราก็เอาไปทำเรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีนะเอาไปทำคุณประโยชน์อะไรพวกนี้นะคะแต่นี่กำลังจะบอกว่ากลไกหรือว่าเทคโนโลยีที่ ที่ถูกผลิตมาในรูปของแคปซูลซึ่งบางคนเนี่ยมักจะไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะแล้วเข้าใจว่ามันคือยาเนาะ เอ่อแล้วบางคนก็ถูกเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้คือยาไม่ใช่ยามันคือเปรียบประดุจกับว่าเราเนี่ยอยากที่จะกินโปรตีนให้ได้เยอะๆอยากที่จะได้สารอาหารให้ได้เยอะๆแล้วเราไม่สามารถกินได้เป็นกะละมังอ่ะทุกคนแต่เทคโนโลยีคือการรวมกันเอามาใส่ไว้ในเนี้ยแล้วมันออกฤทธิ์เหมือนกับไอน์สไตน์ทำระเบิดอะไรนะ
<laughs> นิวเคลียร์เลย
นิวเคลียร์อารมณ์ประมาณนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นการวิจัยโดยวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน วิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้คำว่าพิสูจน์ได้ก็คือ กินต่อเนื่องกินกี่ครั้งกินทุกคนถ้าทุกคนกินแล้วกินแบบว่าเขาเรียกว่าใช้อย่างถูกต้องผลลัพธ์มันจะต้องออกมาเห็นผลเหมือนกันนะอันนี้คือวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะคะแต่ทีนี้ตัวแปรที่คนจะพิสูจน์แล้วเห็นผลเร็วช้ามันมีตัวแปรตัวแปรก็คือพฤติกรรมในการใช้ชีวิตวิถีชีวิตและความบกพร่องแต่ถ้าเราตัดตัวแปรเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนผิดพลาดกินอาหารไม่ดีพฤติกรรมที่ยัง คือไม่เหมาะสมใช้ร่างกายเกินอะไรพวกนี้ถ้าเราตัดปัจจัยนั้นแล้วเราใช้ใช้สารสกัดหรือเทคโนโลยีช่วยแทนการใช้เคมีนะทุกคนเราจะสามารถสุขภาพดีได้ในทุกทุกปีอันนี้คือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะคะซึ่งคุณอากับเนะเนี่ยได้พิสูจน์และเนะได้พิสูจน์กับทุกๆคนคุณแม่เนะก็ได้พิสูจน์ในวัยแปดสิบเอ็ดปี คุณแม่เนะขนาดเขาเรียกว่าต้องบังคับกินน่ะทุกคนก็ยังได้ผลเห็นไหมถึงแม้ว่าไม่ไม่เห็นด้วยเพราะเชื่อหมอแม่เนะจะเป็นสไตล์ที่ แม่บุญธรรมนะอะไรอะไรก็หมอไว้ก่อนหมอไว้ก่อน แต่ลูกสาวบังคับให้กินพอกินแม้ว่าจะไม่เชื่อแต่คำว่าวิทยาศาสตร์คือพิสูจน์ได้กินทั้งๆที่ไม่เชื่อนี่แหละแต่กินทุกวันกินไม่หยุดกินไม่หย่อน ผลลัพธ์มันก็ต้องโชว์ออกมาเป็นแบบสุขภาพที่ดีนะคะทุกคนสามารถไปตรวจเซลล์ได้ไปตรวจตับได้เพราะนี่คือเส้นทางของการลด ลดคำว่าลดโรคโรคเนี่ยเกิดมาจากอนุมูลอิสระที่ก่อตัวกันสะสมมาตั้งแต่เราเกิดนะก็จะมีอนุมูลอิสระวิ่งชนเซลล์ตอนแรกๆเซลล์ของเราแข็งแรงเอนไซม์ยีนของเราทำงานควบคุมระบบได้ เอนไซม์ก็จัดการเซลล์ทุกๆเซลล์เซลล์แปลกปลอมเซลล์มะเร็งอะไรจัดการได้หมดแต่พอเราอายุมากขึ้นกลไกของร่างกายตรงนี้เขาเรียกเริ่มเริ่มเสื่อมลงเนาะกลไกที่ผลิตสารต้านอนุมูลอิสระเสื่อมลงกลไกในการดีท็อกตับเสื่อมลงกลไกทุกๆกลไกเสื่อมลงมันก็เลยทำให้ลดประสิทธิภาพในการที่จะจัดการกับเชื้อเซลล์มะเร็งเชื้อโรคเชื้อก่อพิษหรือแม้แต่ การหายใจอะไรแบบนี้เนาะเมื่อเราอายุมากขึ้นเราก็จะเพลียจะเหนื่อยเมื่อทุกกลไกถูกลดประสิทธิภาพลงสารพิษที่เราเอาใส่อยู่ตลอดเวลาอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จึงทำให้ก่อปัญหากับร่างกายและตกค้างกลายเป็นสนิมสนิมนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกทฤษฎี oxidative stress ซึ่งทฤษฎีนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่โรคแต่มันคือต้นตอที่จ่อคิวรอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าเสียสมดุลจนถึงฟางเส้นสุดท้ายมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่แจ็คพอตแตกบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นโรคที่ว่าเอ่อเพื่อนคุณอาติดเตียงอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าหลอดเลือดมันไม่ยืดหยุ่นค่ะหลอดเลือดมันแข็งตัว อันนี้เป็นคำตอบที่หลายๆคนถามว่าทำไมจำเป็นต้องกินด้วย คือ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนตนนะว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่อย่างเท่าที่เนพิสูจน์มา ดูจากเพื่อนคุณอานะคะที่บอกว่า ใช้ธรรมชาติบำบัด แต่ว่าเป็นไตระยะสุดท้ายเป็นหัวใจอย่างเงี้ยเป็นหัวใจเป็นเป็นโรคกันอะไรแบบเนี้ยแต่เนี้ยเรากำลังพิสูจน์ว่าเราสามารถที่จะสร้างสุขภาพได้ ด้วยการถ้าถ้ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือก็คือเทคโนโลยีถ้าเราสามารถใช้ได้เราก็ เราก็จะพิสูจน์เนาะแล้วเราพิสูจน์แล้วว่าเออมันได้เห็นผลจริงและสำหรับใครก็ตามที่ใช้อยู่นะคะ เอ่อการใช้สารสกัดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องกินหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแต่ว่าในระดับของการ ที่จะทำให้ตัวเองฟื้นฟูอ่ะ มันเราก็ต้องใช้ระดับที่เหมาะสมกับร่างกายของเราซึ่งก็ต้องดูร่างกายเป็นหลักแต่ว่านี้ก็จะให้ข้อมูลไปในเวลาที่ซื้อสารสกัดก็จะมีโบชัวมีอะไรให้มีแผ่นสำหรับอ่านดูเนาะอ่ะเดี๋ยวให้คุณอาพูดบ้าง
คือคือคือศาสตร์แห่งการ คือส่วนมากคนปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันจะมา จากการกิน การกินที่ไม่ประมาณกินกินด้วยความอยาก ด้วยความอร่อย นะติดในรส ซึ่ง ในอาหารต่างๆเหล่านั้นมันมีทั้งคุณและโทษอยู่ อย่างเช่นพวกโซเดียมหรือว่าไขมันทราน นะพวกนี้จะเข้าไป สะสมในร่างกายแล้วก็เป็นเป็นพิษเป็นภัยต่อ ต่อสุขภาพนะฮะต่อสุขภาพ ใน ในระยะยาวนะฮะค่อยสะสม ในศาสตร์ ของการกินที่ ที่กล่าวมาแล้วนะฮะผมว่า ไม่มีอะไรที่มันจะแก้ไขไม่ได้เมื่อเมื่อเราเป็นหมอที่ดูแลตัวเองได้นี่ก็คือ คอยศึกษาว่า โซเดียมมาจากอะไรบ้าง นะฮะแล้วก็น้ำตาลมาจากอะไรบ้างน้ำตาลนี้ไม่ใช่ว่าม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 าจากเอเอน้ำตาลสังเคราะห์สีน้ำตาลทรายอะไรต่างๆมันก็อยู่ในธรรมชาติ ในธรรมชาติเช่นเดียวกันนะอย่างเช่นข้าวข้าวขัดขาวพวกเนี้ยก็มันเป็นน้ำตาลที่ สูง นะฮะ แล้วก็พวก ก็มีการวิจัยกันว่าระหว่างนะ ข้าวข้าวเหนียวกับข้าวข้าวขาวพวกเนี้ยอะไรที่น้ำตาลมากกว่ากันปรากฏว่า ข้าวขัดขาวเนี่ยจะให้น้ำตาลมากกว่าข้าวเหนียวในน้ำหนักที่เท่าๆกันถึงสามเท่าตัวในห่างกันนะนะทีนี้ การกิน กินเพื่อป้องกัน หรือกินกินเกินเพื่อสะสมโรคแล้วมาสู่ผลบั้นปลายพวกนี้จะใช้ระยะเวลายาวทั้งหมด บางทีอย่างเช่นสารสกัดหรืออะไรพวกนี้เบต้ากลูแคนหรือยู หรือ เบต้ากลูแคนหรือ ฮอทอนคิวเทนก็ดีแล้วก็ เนื้อฟันเนื้อทูที่ ที่ทานอยู่เนี่ยนะมันก็จะไม่ให้ผล รวดเร็วเช่นยาแก้ปวดเนี่ย ยาเคมีที่ใช้รักษาเฉพาะทางนะถ้าทานมากไปมันก็เกิดผลร้ายต่อร่างกาย เช่นเดียวกันครับแต่นั่นคือยาเคมีแต่นี่เป็นสารสกัดซึ่ง เอ่อเมื่อทานต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยยิงเวลานานมันก็ค่อยค่อยค่อย activate ร่างกายให้ของเราเนี่ยไปสู่สภาวะ ของความสมบูรณ์เซลล์ที่สูญหายไปโดยเฉพาะนวัตกรรมตัวนี้นะเกี่ยวกับเรื่อง สองตัวนี้คือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อฟื้นฟูเซลล์ที่เอ่อมันเสียหายแล้วก็ ไปอย่างรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะฮะผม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 จะพูดให้ฟังว่า กันกินกันกับกินแก้กันกับแก้นะฮะจะเอาไงถ้าแก้ก็แก้ตรงที่ว่าปลายเหตุนะตรงที่เวลามันเกิดปลายเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยถึงไปแก้กันส่วนใหญ่เนี่ยเท่าไหร่เท่ากันเสียตังค์เท่าไหร่เท่ากันนะล้างไตอาทิตย์ละสองสามครั้งหรือหรือว่า ไป ไปตามหมอนัดอยู่ในบริเวณบทของหมอทั้งหมดแล้วก็ให้ยาเคมีบางคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยก็ต้อง ฉายแสงคีทำคีโมเซลล์ดีเซลล์ร้ายตายเป็นพวงแล้วเดี๋ยวก็เกิดใหม่ไม่หายแต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้วิธีการกินการอยู่เราเริ่มต้นที่ดีที่ว่า กินกันนะฮะกินกันอย่าไปกินแก้หรือไปแก้ทีหลังอะไรประเภทนี้อ่าโอเคเลยเอาเลย
คือเดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะทุกคนที่คุณอาพูดกินกันคือกินเพื่อป้องกันเพื่อชะลอความเสื่อมของเซลล์เนาะ
อืม
อันนั้นคืออาหารเสริมและวิตามินแต่ทีเนี้ยเทคโนโลยีเนี่ย มันเหนือชั้นกว่านั้นทุกคน เทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่แค่ป้องกันชะลออย่างเดียวแต่เทคโนโลยีเข้าไปซ่อมและแก้ไขด้วยค่ะ ซ่อมและแก้ไขยีนด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เทคโนโลยีแม้จะมีอายุเท่านี้ที่เคย
เท่านี้เท่าไหร่
เอ่อเจ็ดสิบเท่าไหร่
สาม สามสามเจ็ด
สามเจ็ด เจ็ดสิบสามที่เคยมีความเชื่อว่าแก่แล้วแก่เลยเสื่อมแล้วเสื่อมเลยไม่เป็นจริงค่ะ
ไม่เป็นจริง
มันสามารถปลุกลุกขึ้นมาได้จริงๆทุกคน
คุณอาขอปฏิเสธ
ปฏิเสธเรื่อง
<laughs> เรื่องแก่แล้วแก่เลยยังไม่ไม่แก่ไม่แก่
ไม่แก่แล้วไม่แก่เลยเพราะว่าเวลาที่เซลล์เราใสเซลล์เราใหม่เซลล์เราจะถูกปลุกขึ้นมาเพื่อที่จะซ่อมอวัยวะแต่ละอวัยวะให้ใสให้ใหม่ดังนั้นความเชื่อที่บอกว่าพอไตเสื่อมไตพังพังแล้วพังเลยไม่จริงค่ะ
ใจไม่แก่
หรือเช่นเดียวกับอะไรหลายๆอย่างเนาะที่บอกว่าเบาหวานตับอ่อนพังแล้วพังเลยไม่หายไม่จริงค่ะ ค่าการกรองของไตที่บางคนกรองสามสิบมีแต่จะเตี้ยลงไม่จริงค่ะสามารถฟื้นขึ้นมาได้ค่ะเนะเนะทดสอบและพิสูจน์และมีหลาย case study มากนะคะทุกคน
อืม
แล้วเทคโนโลยีเนี่ยอย่างที่บอกก็คือความเหนือชั้นกว่าวิตามินกว่าอาหารเสริมก็คือไม่ใช่เพียงแต่ชะลอ และป้องกันแต่ยังเข้าไปแก้ไขด้วยค่ะทีเนี้ยคนจะใช้จะเห็นผลลัพธ์ไม่เห็นผลลัพธ์อย่างที่เนบอกว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยตัวแปรเนาะอย่างอย่างตัวแปรอย่างของเนอย่างเงี้ย เนดูแลอาหารการกินใช้อย่างต่อเนื่องเราก็จะเห็นผลลัพธ์เร็วแต่บางคน คำว่าตัวแปรก็คือ อาหารการกินไม่ได้ดูแล ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจำกัดอาหารการกิน พฤติกรรมการใช้ร่างกายการอะไรเงี้ย มันก็คือตัวแปรที่ทำให้เนิ่นช้า แต่อย่างไรเสีย การป้องกันก็ดีกว่าการปล่อยทิ้งไว้ แล้วแก้การรักษาโรคนะทุกคนกับการสร้างสุขภาพเนี่ยมันคนละอารมณ์กันเนาะ เวลาเราสร้างสุขภาพเราคือผู้ควบคุมเกมค่ะ แต่เวลาที่เรารักษาสุขภาพ เราเอาสุขภาพไปให้หมอ เราคือผู้ที่ถูกเล่นเกมอะทุกคน มันมีหลายคนนะที่แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดีหมองู้นงี้เนาะ เพราะว่าเราไม่สร้างสุขภาพตั้งแต่แรก ซึ่งการสร้างสุขภาพมันมีหลายวิธีนะคะ การใช้เทคโนโลยี การมาเรียนรู้เทคโนโลยี คือเรา เอ่อเนเข้าใจนะ หลายๆท่านเนี่ย มาจากสายธรรมชาติบำบัดเนาะ ก็จะไม่รู้ว่าอาหารเสริมมันคืออะไร เทคโนโลยีมันคืออะไร แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แต่เราเปิดใจเรียนรู้ เราต้องรู้เขารู้เราค่ะ เรารู้ยาเราต้องรู้ให้รอบว่ายามีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วเรารู้สารสกัด เราต้องรู้ว่าสารสกัดมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งสุขภาพดีทุกครั้งทุกคน อันเนี้ยเนี่ยรับประกันนะ โอเคนะคะ